มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เก็บข้าวเหลือที่วัดจนได้เรื่อง เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายสนั่น อนันตรักษ์ อายุ หกสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านตำบล เขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ได้เปิดเผยว่าตนเองได้อยู่กินเป็นสามีภรรยากับนางนันทวันอายุ ห้าสิบสาม ปี โดยได้จดทะเบียนสมรสมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนประกอบอาชีพ เก็บของเก่าขายมาตลอด ตนและภรรยาชอบเลี้ยงหมากว่า ยี่สิบ ตัว แมวอีก สิบ ตัวอยู่ในบ้านมานานหลายปี ซึ่งทางเจ้าอาวาสที่วัดหนองกระทุ่มทราบว่าตัวเองเลี้ยงหมาแมวเยอะ จึงบอกให้ตนเองไปเอากับข้าวที่เหลือจากการฉันเพล เอากลับไปให้หมากับแมวได้ทุกวัน หลังช่วงเย็น หลังจากหกโมงไปแล้ว ตนเองก็ได้ให้นางนันทวันภรรยาตนเองไปเอาข้าวที่เหลือจากวัดเพื่อนำมาเลี้ยงหมาแมวพร้อมกับภรรยาก็ล้างถ้วยชามให้ทางวัดมาโดยตลอด แต่ว่าช่วงหลังมาตนเองผิดสังเกตว่าภรรยาทำไมกลับบ้าน ช่วงสองทุ่มอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากระยะทางจากวัดกับบ้านนั้นอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้น จนมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่นอนด้วยกัน ตนได้ยินเสียงโทรศัพท์ของภรรยาดังเห็นเบอร์ ชื่อขึ้นว่าพระทองคำจึงได้ขอดูมือถือแต่ภรรยาไม่ยอมให้ดู จึงเกิดมีปากเสียงกันยื้อแย่งมือถือไปมาทำให้ฝ่ายภรรยาไม่พอใจ ได้กัดเข้าที่ไหล่และมีพฤติกรรมซ่อนเร้นมาโดยตลอดยอมรับว่ารักภรรยาคนนี้มาก จนกระทั่ง หกโมงเช้าวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาภรรยา ขับรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างออกจากบ้านไป ตนเองไม่ทราบว่าไปทางไหน แล้วก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลย ตนเองก็ไปถามหลานทราบว่าเอามะขามไปทิ้งไว้ที่บ้านลูกเขยที่ตลาดทุ่ง แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ หลังจากนั้นตนเองเดินทางไปที่วัดหนองกระทุ่มเพื่อสอบถามพระอธิการระวัยมหาสิริโย เจ้าอาวาส จนมาทราบว่าพระทองคำนั้นได้ถูกเจ้าอาวาสไล่ออกจากวัดไปแล้วตั้งแต่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้าซึ่งตรงกับวันที่ภรรยาหายตัวไป จากการสอบถามเจ้าอาวาสเผยว่าพระทองคำอายุ ห้าสิบแปด ปีอยู่จังหวัดสุรินทร์เข้ามาอยู่ที่วัดหนองกระทุ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยก่อนหน้านี้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วอาตมาเป็นคนให้นายสนั่นมาเก็บข้าวที่วัดแล้วก็ล้างถ้วยชามประมาณ สิบ ใบ ที่ใส่กับข้าวไว้ที่วัดในช่วงเย็นนำไปเลี้ยงหมาแมวที่บ้าน โดยมีพระทองคำจะคอยมาดูภรรยาของนายสนั่นอยู่บ่อยครั้ง ที่ด้านหลังครัวที่วัดเวลามาเก็บข้าวของไปให้หมา ตอนนั้นคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังๆมาเริ่มผิดสังเกตจนกระทั่งวันที่ แปด พฤษภาคม ช่วงประมาณใกล้มืดเจ้าอาวาสเองก็มาแอบดูพร้อมกับย่องไปที่ด้านหลังครัว โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นกำแพงปูนขวางอยู่ทันใดนั้นเจ้าอาวาสเห็นภรรยาของนายสนั่นยืนพิงกำแพงปูนอยู่ โดยมีพระทองคำยืนอยู่ด้านหน้าซึ่งดูใกล้ชิดกันเกินไป เจ้าอาวาสจึงได้ส่งเสียงตวาดไปว่ามาทำอะไรกัน จนทำให้ทั้งสองคนตกใจรีบผลักออกจากกัน พร้อมกับสอบถามพระทองคำว่าทำแบบนี้มันผิดรู้ไหม ซึ่งพระทองคำก็ไม่เถียง จากนั้นภรรยาของนายสนั่นอ้างว่าไม่มีอะไรกัน เจ้าอาวาสเองได้ให้ทั้งสองคนยกมือสาบานกับพระว่าไม่มีอะไรกันจริง แต่ทั้งสองไม่กล้ายอมไปสาบาน เจ้าอาวาสจึงได้ขับไล่ให้พระทองคำออกจากวัด เนื่องจากกลัวว่าวัดจะเสื่อมเสีย กระทั่งวันที่ เก้า พฤษภาคมช่วงเช้าเจ้าอาวาสเองได้โทรไปหาน้องสาวของพระทองคำ ทราบว่าทั้งสองได้หนีไปอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ไม่ทราบไปอยู่ที่ไหน ทางด้านนายสนั่นบอกว่าตนเองอยากให้ภรรยากลับมาใช้หนี้ใช้สินกว่า ห้าแสน บาท ที่เป็นหนี้ร่วมกันมาในส่วนเรื่องหมาแมวกว่า สามสิบ ชีวิตที่เลี้ยงไว้ ใครอยากจะรับเลี้ยงก็ให้ติดต่อมาตนเองยินดีให้นำไปเลี้ยง ซึ่งทุกวันนี้ลูกสาวต้องต้มข้าวให้หมาทุกวัน วันละหนึ่งหม้อ ซึ่งตนเองนั้นพยายามโทรติดต่อหาภรรยา แม้ว่าจะโทรไปติดก็ตามแต่ว่าถูกตัดสายทิ้งตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ